ฝนสิตกเด้อพี่น้องมื้อเนี่ย รถดินลง 2-3 เม็ด ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ย ลมพัด มีลมจ้ะพี่น้อง มีลม มีลมหวอยๆ วันที่ 11 12 เอาน้ำไปหดต้นไม้เนาะพี่น้อง น้ำไปหดต้นไม้นำ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำพี่น้องเอ้ย มืดมาหมด มีฮอดเสียงฟ้าพี่น้อง ให้ภาพบรรยายพี่น้อง งามแล้วบักฮุ่งยาย ยายเอามาปลูก งามแล้ว งามแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย สายน้ำติดบันไดน้อ นายขลับเอ้ย <coughs> ติดทางใดน้อ สายน้ำนี่น้อ พี่น้องเอ้ย ดึงก็บ่ไป อ้าว ไป ฟ้ามันครึ้มพี่น้อง ฝนก็ลงเม็ดซอแซซอแซ หม่องหั้นก็ได้ บัดนี้ไปแล้ว บัดนี้ไปแล้ว แต่ว่าสิมาอีกพี่น้อง มืดมาอีกแล้ว ทางพุ้นล่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ฟ้าแหล่ๆ น่ะ แม่นเด้น่ะพี่น้อง เมฆ น้ำบ่ทันหด สิได้หดน้ำบัดนี้ เตรียมหดน้ำหดหนองแล้วพี่น้องเอ้ย บ่หดบ่ได้ อันนี้ก็เหลืองอีกแล้วนี่ สิได้เก็บ อ่อนผักหมใหญ่พี่น้อง ผักหมน้อยก็หลายหลาย แต่ว่า <coughs> โอ้ย อากาศบ่ค่อยจะดี มันสิเป็นจั่งใดอีกบุ ใหญ่แล้วพี่น้อง ดอกหลายแล้ว ดอกคักดอกแน่แล้ว นั่นน่ะ ต้นมันน่ะ ดอกเริ่มเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง เริ่มเป็นหน่วยหลายแล้ว เพราะว่ายายเอาน้ำส้มควันไฟมาใส่อีกไง มื้อเช้านี่มาพ่นใส่อีก เพราะว่ามันเพลี้ยลงแหม เพลี้ยลงก็ต้องใส่ควันไฟ อันนี้พอใส่ควันไฟแล้ว เฮาก็สิต้องมาหดเขาฉีดให้มันตกออกพี่น้อง ให้มันตกออก ให้ควันไฟ ให้เพลี้ยเขาออกจากยอดมันอีก คือล้างเขา ถ้าล้างแล้วก็เขาก็จะเอี่ยม เพราะฉีดแล้วเขาจะเกาะอยู่จั่งซั้นล่ะ เพราะว่าตาย มันตายพี่น้อง เพลี้ยมันตาย ตายแล้วเฮาก็ต้องฉีดออก ต้องฉีดออกเนาะพี่น้อง บวบก็เป็นหน่วย เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง หน่วยใหญ่แล้ว จะได้กินแล้วละ สะออนมันงาม ทันเอาไอ้ปุ๋ยหมักที่ตาหมักไว้มาใส่อีก ต้องเอามาใส่อีกพี่น้อง มันแห้ง พื้นผิวเขาแห้งแล้ว เวลาเฮาหดมันบ่ชุ่ม ต้องสิเอามาใส่อีกให้มันชุ่ม เวลาหดเขาก็สิได้ชุ่มฉ่ำ หน่วยงาม หน่วยงาม หน่วยใหญ่อยู่พี่น้อง กำลังนั่น กำลังเป็นหลาย เนี่ย กำลังหน่วย กำลังนั่นเลย หน่วยน้อยๆ ก็ดกหลายอยู่พี่น้อง นี่ล่ะ ผักหมอะพี่น้องเอ้ย มันขึ้นคัก แล้วก็ต้องเอาน้ำมาหดเขาเรื่อยๆ จั่งค่อยสิได้ คันบ่ซั้นมันก็บ่ได้ บ่ซั้นมันก็สิบ่โตไว ให้มันโตไว ต้องหดน้ำ น้ำบ่ทันหดอะพี่น้อง น้ำบ่ทันหดเขา โอ้ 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 อันนี้ก็มา ภาพบรรยายเนาะพี่น้องเนาะ ยายตาลาย <laughs> ตาลาย <laughs> นี่แหล้ว ถั่วเนี่ยมันย้อยยามย่างแล้วพี่น้องเอ้ย บัดเนี่ย มันงามคัก มีแต่หน่วยบัดเนี่ย คักปานหยังแล้วบาดเนี่ย คักปานหยังแล้ว ฟ้าก็อึมครึมเด้อพี่น้องเอ้ย สะออนแต่บัก ถ่ายบาดใดจักเดือนจักเดือนก็สะออนแต่บักหุ่งพี่น้อง บักหุ่งมันงามอีหลี หน่วยอีหลีอ้อหลอ หน่วยงามคักอีหลี พี่น้องเอ้ย หน่วยจะแม่นหน่วยดีหน่วยได้คักแน่ หน่วยของเขานี่หน่วยงามอีหลี หน่วยสีเหลืองแล้วพี่น้อง สีเหลืองแล้วหน่วย ฉีดน้ำเลยพี่น้อง ฉีดน้ำใส่เหง้าเขา เทิงถ่ายคลิป เทิงจับโทรศัพท์ เทิงสายน้ำล่ะพี่น้อง ฉีดเหง้าเขามันแห้ง แห้งคักพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกแน่ก็แห้ง ฉีดใส่น้ำเขา